นี่นะครับ เลขซองปู่วัดป่าให้มาแล้วนี่ซองห้าหมื่นครับ ปู่วัดป่า
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเปิดกันเนาะ
ครับผมจะจะเปิดแล้วนะ
ไปเราไปเปิดกัน
มา
อ่า สำหรับเลขซองห้าหมื่นปู่วัดป่านะครั
รอลุ้นรอลุ้น รอลุ้นปู่จะให้เลขอะไร
บ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
วันนี้เราได้มาอธิษฐานจิตปลุก ตะกรุดคาดเอวตะกรุดโทนนะครับวันนี้เราได้เลขซอง ปู่วัดป่ามา ปู่วัดป่าเขียนให้เลยตรงนี้
เป็นเลข
สองห้าหมื่น
ซองห้าหมื่น
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเปิดซองห้าหมื่นกันนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่
ลูกเสกเสร็จ
ปลุกเสกกระตุดเสร็จ
ครับผมรอครับผม
อ่ะรอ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 
รอสักครู่
พิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขลาตเตจันตลิเควิมานีทีเปรเทจกาเมตะรุปนะขหะเน เคหะวัตุมิเคเตภมาจยันตุเทวาชะนะทารุสเมยัคขนพนาคาติทันตา สันนิเกยังมุนิวรวะจนังสาธุเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอะยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอะยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอะยัมปทันตา โอมคุรุเทวานะมามิหังครัวจริยังประสิทธิเมโอมคุรุเทวานะมามิหังครัวจริยังประสิทธิเมโอมคุรุเทวานะมามิหังครัวจริยังประสิทธิเมสีตาไฟปุรุสีนาโรดปุรุสีเพชรโลกันปุรุสีตาวัวปุรุสีพรหมเมตปุรุสีปลายโกฏปุรุสีทัศนมงคลปุรุสีโคบุตรปุรุสีชีวก ปู่เจ้าสมิงปลายปุรุสีเดินดงปุรุสีทศมุนีปุรุสีทั้งร้อยแปดพระองค์ข้าพเจ้าขออาราธนาครูศีลครูธรรม อาราธนาพระเมธรณีอาราธนาพระเมฆคงคาอาราธนาคุณบิดามารดา โอมกูจะครอบฟ้าและแผ่นดินกูจะครอบพระสมุทรและสายสิญกูจะครอบพระอินทร์และพระพรหมกูจะครอบพระยมและพระการกูจะครอบพระจัตุโลกบาลทั้งสี่กูจะครอบทั้งตัวกูกูจะเป็นลูกปู่เจ้าสมิงไพรครูกูจึงใช้กูเรียกคนมนมงคลแลจำมนแลพระยามนอย่าได้ไปไกลจากตนกูโอมประสิทธิแก่กูสวาหะ โอมคลุกคลุกนะมะนะอะนอกอนะกะกออนะอะนะกะอังอุมิอะมิสุตังสุนะพุตังสุอะนะอะนะมะนะอะนอกอนะกะกออนะอะนะกะอังอุมิอะมิสุตังสุนะพุตังเอติปิโสวิเสสิเสเสพุทธนามีอิอิเมนาพุทธตังสุโสตังพุทธปิติเอ เอติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนามีอิอิเมนาพุทธตังสุโสตังพุทธปิติเอ อะสังวิโสโลปุสะภุพะนะมะพะทะอะสังวิโสโลปุสะภุพะนะมะพะทะ อะสังวิโสโลปุสะนะมะพะทะอะสังวิโสโลปุสะภุพะ อะสังวิสุโรปุสะภุพะนะมะพะทะอะสังวิสุโรปุสะภุพะนะมะพะทะ นะมะพะทะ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  นะมะพะทะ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  นะโมพุทธายะนะมะพะทะยะโมพุทธายะนะมะพะทะนะโมพุทธายะนะมะเอานะมะเอานะมะเอา นะมะเอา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 ปานอาสดามุอาตานะสระอุนุอานานะสระอุนอาสระอุอานานะมุอานานะมุอานาสระอุสระอุนานอานาสระอุนอานานะมุอานามุนาอานามุอานามุอานามุอาอานาสระมุนานะมุนะมานานะงามุนานะมานะงามุอานามุอานานะมุอาอานามุอานานะมุอานามุอานามุอานามุสระอุอา อะสังวิสุโรปุสะภุปะนะมะปะทะอะสังวิสุโรปุสะนะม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 ะวิสุโรปุสะนะมะปะทะอะสังวิสุโรปุสะนะมะปะทะ นะมะนะอะนะกอนะกะกอนะอะนะกะอังอุมิอาวิสุตังสุนะปุตังสุอานะอะนะมะนะอะนะกอนะกะกอนะอะนะกะอังอุมิอาวิสุตังสุนะปุตังสุอานะอะนะมะอะนะกอนะกะกอนะอะนะกะอังอุมิอาวิสุตังสุนะปุตังสุอานะอะ
ครับสาธุเป็นอันเสร็จพิธีเนาะเป็นไงอาจารย์โชคเหนื่อยไหม
เหนื่อยใช้พลังจิตเยอะ
อ่าใช้พลังจิตเยอะเนาะ
ใช้ใช้พลังจิตลงเนี่ยลงจิตลงเนี่ย
ครับผม ทีนี้เราจะมา ดูซองห้าหมื่นกันเนาะ
ใช่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้อาจารย์โชคยก
อาจารย์โชคพักเลย
อ่ะอาจารย์โชควันนี้ จะมาทำอะไร
เปิดซอง
เปิดซองห้าหมื่นวันสวด
วันนี้ได้ ชาวันนี้ได้มาเสก กระตูดโทน
กระตุดโทน
ใช่
อ
สน
แขวนหน้ารถืเนาะ
ม
ชายท่านใดสนใจ
ติดต่ออาจารย์โรจน์โดยตรง
ถ้า ติดต่อได้
ครับ
ศูนย์ เก้า สอง
ครับ
สาม หนึ่ง สอง สอง ห้า สี่ เก้า
ครับ
ท่านใดสนใจทักมาได้เลยครับผม
ครับ สนใจที่จะใช้กระตุดนี้ไปติดหน้ารถหรือว่าจะไปค้าเอาไว้ค้าขาย
ครับผมได้หมด
หรือว่าจะไปทำอะไรบ้างอาจารย์โชติบอกเขาหน่อย
ไม่เกี่ยวกับ แคล้วคลาดนะ
เขียวคลาด
ขึ้นรถขึ้นเรือ
อ๋อ
ใช่คาดเอวได้ได้เลยครับ
เอาไปคาดเอวได้ด้วย
ครับผมถึงบ้านบรรจุต่อ
อ่ะ อืม
ส่วนที่บรรจุที่บ้านอีกทีนี้
ครับมีจำนวนจำกัด
เสกเพิ่ม ครับผมมีจำนวนจำกัด
อ่ะรีบทักมาหาอาจารย์โชตินะครับคุณผู้ชมรีบทักมาเลยสนใจทักมา
ครับผมท่านใดสนใจเนาะ เกี่ยวกับ
อืม
แคล้วคลาดขึ้นรถขึ้นเรือไปไหนก็แคล้วคลาดครับผม
แคล้วคลาด
มี
มีติดตัวไว้
มีติดตัวไว้ไม่ต้องกลัว
อ๋อ
แคล้วคลาดครับผม
ครับ
อธิษฐานบอกกล่าวครูบาอาจารย์ ก่อนจะคาดอธิษฐานถึงถึงอาจารย์ก็ได้
ครับ
เพราะว่าอาจารย์ผู้เสก
ครับ
ครับผมแคล้วคลาดครับผม
อ่ะ กระตุด
จุดคาด
รัด
อันนี้
เอว
เอว
เป็นคาดเอว
คาดเอวหรือว่าจะบนรถก็ได้
ครับผมติดรถก็ได้แคล้วคลาดปลอดภัย
ติดรถ คาดพวงมาลัยรถก็ได้
ครับผม
นะครับเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัย
ครับผม
อ่ะ
อ่ะ
แล้วก็วันนี้จะมาเปิดเลขซองทีเด็ด
มีดู มีที่เด็ด มีที่เด็ด
เลขซองห้าหมื่นปู่วัดป่า
ห้าหมื่น เออ
เนาะเลขซองห้าหมื่นปู่วัดป่านะครับของดีแต่แต่แต่เอาเพราะว่า
ของดีของดี
ไม่เคยเปิดที่ไหนมาก่อนมาเพิ่งมาจะมาเปิดครั้งแรก
ใช่ ครั้งแรกครับผม
อ่าอ่ะอ่ะ
อ่าพร้อมยัง
พร้อมยังครับ เอฟซี
ดูยัง
อ่ะพร้อมแล้วครับ เปิดเลขซองนะครับมีตัวไหนบ้างอยากให้เขียนตัวใหญ่ๆเลยนะเนาะโอ้มาแล้วครับ โอ
นี่เลขสอง้
เลขซอง
สวยมากเลย
ห้าหมื่นปู่วัดป่างวดประจำวันที่
หก
สิบหก เดือนมีนาคม นะครับเลขซองห้าหมื่นวัดป่ามีตัวอะไรบ้างอาจารย์โชค
สองเก้าแปดเก้าสี่ศูนย์ แปดหนึ่งสี่ศูนย์ครับผม
เลขสองหาง
ครับผมตับ
สองเก้าแปด แล้วก็ เก้าสี่ศูนย์
ครับผม
แล้วก็แปดหนึ่งแล้วก็สี่ศูนย์อ่ะนะครับสำหรับเลขซองห้าหมื่นนะครับเปิดแล้ว อ่ะแล้วก็ใครจะสั่งกระตุด ก็โทรหาอาจารย์โชคได้
โทรได้
อ่ะด้วยเบอร์โทร เอ๊ะให้อาจารย์โชคเขียนเบอร์โทรข้างล่าง
ใช่ใช่มันง่ายเนอะ
จะง่ายไม่ต้องจำ
ติดต่อทางไลน์ก็ได้ทางไลน์อ่ะ
เบอร์โทรเบอร์ไลน์ตัวเดียวกันอ่ะเขียนหลังนี่เลยอาจารย์โชคเขียนหลังตัววัดป่านี่แหละ
เบอร์โทรเบอร์โทร อืม
อ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์โชคเขียนเบอร์โทรให้นะครับใครต้องการกระตุด
เขียนให้สวยเออ ใหญ่ๆหน่อย
โทรหาตัวใหญ่ๆเลยอาจารย์โชค พอโชคอ่า โชคนะครับอ่าเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง
ขีดเดิม
สาม สามหนึ่ง สองสอง ห้าสี่เก้า
ใช่ เขียนไม่พอ
อ่ะ เดี๋ยว
นะนี่ครับตามนี้เนาะ
เดี๋ยวเอา แค่นี้นะตามนี้นะครับสำหรับเบอร์โทรอาจารย์โชค เบอร์ ศูนย์เก้าสองสาม หนึ่งสอง สองห้าสี่เก้า
ครับผม
อ่ะนะครับสำหรับเบอร์โทรอาจารย์โชค
แต่ว่าติดต่อทางเฟซก็ได้
ติดต่อทางเฟซก็ได้นะครับใครต้องการ
อาจารย์โชคบารมีปู่ฤาษีตาไฟ
ครับ
ครับผมติดต่อทางเฟซก็ได้
ทางเฟซก็ได้นะครับ
ครับผม
นี่นะครับสำหรับเลขซอง ห้าหมื่นปู่วัดป่าให้อาจารย์โชคมาเป็นคนเปิด
ปู ใช่ปู ครับผม
นี่ เนาะ
ครับโอเคยังไงก็
โอเคเอาแคปไว้แคปไว้แคปไว้
ฝากติดตามอาจารย์โชคเลยเด้อ
ฝากติดตาม
<coughs> กดไลค์กด
ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ติดรถยนต์เด้อนี่กระตุก
แคล้วคลาดครับผมตะกรุดโทน
ครับปลอดภัยโอเค
อืม
โชคดีนะครับขอให้เอฟ
ขึ้นรถขึ้นเรือ
ซี ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
ครับ
ดูครับผม
สองเก้าแปด
ดูอีกครั้งครับผม
เก้าสี่ศูนย์แล้วก็แปดหนึ่งแล้วก็
สี่
สี่ศูนย์นะครับเลขสองห้าหมื่นครับผม
ครับผม
สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube คนสุรินทร์ ทีวีนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube คนสุรินทร์ ทีวีครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ